สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ดิฉันชื่อฟ้าค่ะ มาจากชุมพร ยินดีที่ได้รู้จักมากค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เรียนปอโทกับพี่ๆรุ่นนี้นะคะ สนุกเฮฮาปาร์ตี้มากค่ะ มีความสุขกับการเรียน คิดว่าจะเครียดซะอีกนะคะ เพราะว่าเรียนออนไลน์เราก็ไม่เคยเรียน แล้วก็ไม่เคยสอนนักเรียนด้วยค่ะ เอ่อ ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันนะคะ ก็พูดถึงพี่อ้อมหัวหน้า พี่อ๋อมนะคะ หัวหน้าอยู่ดีแหละค่ะ เป็นคนติดต่อสื่อสาร เอ่อ ดึงเพื่อนเข้ากลุ่มไลน์คุยกันปรึกษากันนะคะ เอ่อ พูดถึงการเริ่มเรียนวิชานี้นะคะ เราได้รับการบ้านตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ยังไม่ได้เริ่มเรียน เป็นการเตรียมพร้อมที่ดีมากค่ะอาจารย์ ไม่งั้นหนักแน่เลย <laughs> เราทำเสร็จก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนวิชานี้ด้วยซ้ำนะคะ การบ้านก็เป็นการสรุปความคิดจากหนังสือที่ได้สองเล่ม อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายนะคะ เป็นการแข่งกับเวลา <laughs> เวลาอาจจะนิดนึงเขียนกันจนมือชาไปเลยค่ะ แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะอาจารย์ ผ่านไปได้ด้วยดี ส่งงานครบ ทุกคนชิ้นงานสวยงามนะคะ พอวันเริ่มเรียนก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเราได้รับกฎกติกา การเล่นเกมตั้งแต่ตีห้าค่ะ พออ่านพอ พอเสียงไลน์ดังขึ้นก็เปิดไลน์อ่านดูนะคะ <laughs> โห ถึงกับนอนไม่หลับเลยทีเดียว ได้แต่ภาวนาว่าเน็ตอย่าช้านะ อย่าค้างนะ ไม่งั้นจะได้เต้นโชว์เพื่อนแน่ๆนะคะ แอบเครียดวิตกกังวลนิดหน่อย แต่พอถึงเวลาเข้าคาบเรียนจริงๆ สนุกค่ะ ได้เล่น เขาเรียกอะไร เล่นดวลสติกเกอร์กัน มันกันเชียว ปกติเป็นคนที่ไม่สนใจสติกเกอร์อะไรอยู่แล้ว ก็ส่งยิ้มเฮฮาปาร์ตี้ธรรมดา แต่พอเห็นเพื่อนส่งไป โอ้โห มีเป็นแบบเสียงด้วย น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ รู้สึกแบบอยากโหลดมาเก็บไว้แล้วแหละ ได้ใช้ ส่วนคนที่โหลดไว้ก็คงได้ใช้คุ้มนะคะ คราวนี้เล่นกันแบบ โอ้โห สนุกมาก เป็นการเรียนที่ไม่เครียดเลยนะ เอาจริงๆ เป็นการเรียนแบบนี้เป็นการเรียนที่สนุก ซึ่ง การที่ตัวหนูได้เรียนวิชานี้ หนูได้แง่คิด ได้ความรู้ ได้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ตั้งแต่แนวการสอนของอาจารย์ การที่แบบเสริมแรงผู้เรียนทางบวกนั้นน่ะ จะทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้มากขึ้น หรือว่าการ เขาเรียกอะไรอะ เสริมสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ การแสดงสีหน้าท่าทางการสื่อสารในการสอนนะคะ รู้สึกว่าเป็นผลดีมาก สามารถนำไปใช้ในห้องเรียนได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าหนูเอาวิธีการสอนของอาจารย์ไปใช้ หนูว่าเด็กน่าจะชอบวิชาหนูมากขึ้นค่ะ เพราะว่า พูดเลยว่าเป็นวิชาการงานเด็กก็คงไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะกลับไปคิดว่าเราอาจจะสอนในแบบที่อาจารย์สอนเราในแบบดั้งเดิม เย็บปักถักร้อย เย็บผ้าติดกับหนังสืออะไรเงี้ย เด็กก็คงจะเบื่อนะคะ เออ เนี่ยแหละค่ะ หนูก็ได้ความ ความรู้ในด้านนี้ไปปรับใช้ มีกงมีเกมอะไรบ้าง ให้ผู้เรียนได้ตื่นตัว ให้ผู้เรียนอยากเรียน ให้ผู้เรียนได้จดจำวิชาของเรา รู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อค่ะ เป็นการสร้างบรรยากาศเรียนรู้ อย่างเช่นการเล่นเกมของอาจารย์เนี่ยค่ะ การทายคำ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่แบบสอดแทรกกับเนื้อหาความรู้ การ เขาเรียกอะไรคะ การ การบอกความประทับใจ การถ่ายรูปแล้วให้เพื่อนทายสิ่งที่เราชอบ ทำให้เรามองเห็นว่า นอกจากที่เราชอบ ยังมีส่วนอื่นที่เรา คนอื่นอาจจะชอบก็ได้ อย่าดูถูกตัวเอง ให้เห็นคุณค่าในตัวเอง อะไรประมาณนี้ค่ะอาจารย์ รู้สึกดี ส่วนเพื่อนคนอื่นนะคะ ประทับใจมากค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มเนี่ย ทำงานกลุ่มด้วยกันเนี่ย เอ่อ ช่วยกันเป็นอย่างดี มีความกระตือรือร้น โอ้โฮ สุดยอดค่ะ ทำงานทุกอย่างผ่านไปดีด้วยความแบบสนุกสนาน โอ้โฮ ปนแบบเล่นเกม ทำคลิปล้อเลียนนู่นนี่นั่น ไม่ใช่ล้อเลียนสิคะ ทำคลิปเขาเรียกอะไรอะ บทบาทสมมุติ สนุกมากค่ะ เล่นได้ฮามากค่ะ ดูแต่ละกลุ่มมีความทุ่มเทนะคะ เป็นการเรียนที่คลายเครียดมากนะคะอาจารย์ แน่ค่ะ หนูอยากรู้สึก หนู รู้สึกขอบคุณอาจารย์มากจริงๆค่ะ ที่แบบจัดการเรียนการสอนได้ดีมากค่ะ ผู้เรียนรู้สึกสนุกสนานไม่เครียดเลย ถาม หนูเชื่อได้อะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่เครียดนะคะ สนุกชอบ อยากให้เล่นทายคำถามเป็นประจำอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนเนื้อหาในเรื่องกะที่อาจารย์สอนมาหนูรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ของครูผู้สอนได้เป็นอย่างดีค่ะอาจารย์ รู้สึกว่า เอ่อ สามารถนำไปใช้กับตัวเราได้ดี โดยเฉพาะการที่เราเป็นครูผู้สอนเนี่ยควรคำนึงถึงผู้เรียนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะความรู้สึกนำความรู้